ตอนที่ 67เอ้ยขอบคุณมากช็อตนั้นที่เธอยิงช่วยฉันไว้ ไม่อย่างนั้น ฉันก็คงจะสูญเสียไปมากเลย ช่วยอะไร กระสุนโดนผู้หญิงคนนั้นบล็อกไว้นะ ก็เป็นเพราะเด็กผู้หญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บ จึงดึงดูดความสนใจของชิงช่วงได้ ในตอนนั้น หากพลังที่สะสมอยู่ในมือของเขาถูกยิงออกไป มันจะไม่บังได้เลย การทดลองที่ประสบความสำเร็จครั้งแรกของฉันไม่สามารถผิดพลาดได้ ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน เสินช่วงก็ไม่สามารถหนีพวกเราสามคนไปกันได้หรอก ไม่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เมล็ดที่ดีจะต้องเก็บเกี่ยวหลังจากเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แบบนี้จึงจะสามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุด เจ้าเด็กคนนี้แปลกมากๆ ฉันอยากรู้ว่าเขาจะพัฒนาไปไกลได้แค่ไหน จนกว่าเขาจะเติบโตเต็มที่ บางทีอาจจะเป็นการแนะนำตัวยาที่ล้ำค่ามาก ชินช่วง พันธมิตรโลกกับนายเคยมีความบาดหมางกันมาก่อนหรือเปล่า นายแน่ใจนะว่าต้องการเข้าไปอ่ะ อาการบาดเจ็บของยูหลัวจะช้าอีกไม่ได้แล้ว คุณหมอ คุณกับยูหลัวรอผมอยู่นอกเมืองนะ ระวังตัวด้วยนะ จีฉี คุณยังไม่ตาย เฮ้ ตามผมมาเลย ผมจะพาคุณไปพบกับหัวหน้าของเรา พี่เฉินช่วงไม่เจอกันนานเลยนะ ฉันรอคอยการกลับมาของนายอีกตลอดเลยนะ ฉันชอบเนื้อกระป๋องของนายมากเลย ฉันรอให้นายกลับมาตลอด เพื่อแลกเปลี่ยนเสบียงกันอีกครั้ง ในเมื่อคุณชอบมันมากนะหัวหน้า ครั้งนี้ผมจะเอาเนื้อกระป๋องมามากกว่าครั้งที่แล้วให้อีก มีเนื้อประเภทอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณพึงพอใจด้วย นี่เป็นของขวัญสำหรับคุณ เพื่อเป็นการชดใช้กับความหุนหันพลันแล่นของผมก่อนหน้านี้ เออ จริงๆเหรอ งั้นฉันคงไม่ งั้นฉันก็คงจะปฏิเสธแล้วนะ นายไม่ต้องกังวลกับอดีตหรอก ปล่อยเขาไปเถอะ ตอนนั้นมีบางอย่างผิดปกติ กับชีจีด้วย เป็นเรื่องที่ดีมากเลย ที่ท่านสามารถเข้าใจได้ เพื่อนของผมตอนนี้เธอบาดเจ็บสาหัส ผมได้ยินมาว่าสถานพยาบาลของพันธมิตรโลกที่ดีที่สุด ได้โปรด คุณช่วยเราได้ไหม ไม่ขนาดนั้นหรอก นายได้ให้ของขวัญมากมายขนาดนั้น จะปฏิเสธคำขอของนายอีกก็คงจะขี้เหนียวเกินไป แต่ฉันก็ต้องขอให้นายช่วยฉันเรื่องหนึ่ง ถ้านายสัญญาได้ ฉันจะส่งทีมแพทย์ที่เก่งที่สุดไปรักษาเพื่อนนายเอง ไม่มีปัญหา อันที่จริงเมื่อเร็วๆนี้ ผู้ค้นพบของฉัน พบเหมืองเก่าบนเนินเขาที่ใกล้เคียง ตามการวัดของผู้เชี่ยวชาญ ใต้เหมืองนั้นจะมีทรัพยากรแร่ที่จำเป็นอยู่มาก เกินความคาดหมายเลย เหมืองสามารถใช้งานลิฟต์ได้อีกครั้ง หลังจากซ่อมแซมเล็กน้อย แต่หลังจากที่กลุ่มแรกของเราลงไป จู่ๆก็ขาดการติดต่อ เราเลยส่งทีมงานลงไปตาม แต่คนที่เลือกก่อนอยู่3กลุ่มก็ขาดติดต่อกันหมด ไม่รู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายแล้ว ด้วยเหตุนี้คนธรรมดาจึงไม่กล้าลงไป แต่เหมืองนี้มีความสำคัญต่อฉันมาก ต้องทำมันให้ทำงานให้ได้ แต่ไม่ว่าจะเอาวัตถุดิบไปมากเท่าไหร่ คนงานเหมืองก็ไม่เห็นด้วยที่จะทำงานต่อไป ดังนั้นฉันหวังว่า นายจะลงไป ช่วยฉันค้นหาความจริงและช่วยคนที่บ่อเคยลงบ่อนั้นออกมาได้ แบบนี้คนงานเหมืองของฉันก็สามารถที่จะกล้าไปด้วยความมั่นใจ ไม่มีปัญหา ในระหว่างนี้ ผมหวังว่าคุณจะพาเพื่อนของผม เข้าเมืองเพื่อรับการรักษานะ แน่นอนสิ ฉันจะส่งคนไปรับพวกเธอเอง และนายก็ลงไปที่เหมืองนั่นพร้อมกับลูกน้องของฉันนะ เขาจะอธิบายรายละเอียดให้นายฟังเอง ที่นี่แหละ ข้างล่างอาจมีภาวะขาดออกซิเจน ข้างในจะมีเครื่องออกซิเจนที่ช่วยหายใจได้ นี่คือเครื่องวิทยุส่งสัญญาณ หากคุณพบอะไรเข้าโปรดติดต่อผมทันที ยืนนิ่งๆนะ ได้เวลาต้องกดสตาร์ทลิฟต์แล้ว จริงสิ ถังออกซิเจนนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนอะ สามารถใช้งานได้ประมาณ 11 ชั่วโมง หลักการก็คือคุณสามารถอยู่ได้นานกว่า 11 ชั่วโมง โอ้ ที่นี่กว้างกว่าที่คิดไว้มากเลยอะ ตอนที่ 68 โอ้ย เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วนะ จะชั่วโมงแล้วไหม เป็นชั่วโมงแล้วทำไมไม่เจออะไรเลย อ้าว แค่ครึ่งชั่วโมงเองเหรอ โอ้ย เงียบมาก จนไม่รับรู้เวลา ไม่รับรู้อะไร มีทางแยกวะ ทำสัญลักษณ์เอาไว้ดีกว่า จะได้ไม่ลืม โอ้ย ต้องเดินอีกนานแค่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย หลอกฉันหรือเปล่า เอ้ย มีเสียงร้องไห้ของผู้หญิง เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เอ้ย ทำไมถึงมีสาวชุดแดงมาอยู่ที่นี่เนี่ย โอ้ย หลอนเป็นบ้าเลยหรือว่าเป็นผีวะ โอ้ย เชี่ยแล้ว เฮ้ย ฉันถามเธออยู่นะ ผีอาฆาตแค้นเล่ร่อนมา100 ปี มีนามว่าเจิ้นจือ เชียเยจื้อ เอ้ย เธอเป็นผีหรือว่าเป็นซอมบี้วะ เอ้ย จะหลอกฉันเหรอ ทำไมถึงแย่แบบนี้นะ ฉันโหดนะเว้ย เข้ามาแล้วต่อยแน่เลยเว้ย เฮ้ย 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 เฮ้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  เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นคน เออเฮ้อ เอ้ย เป็นคนจริงๆด้วยอะ แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกเล่า ขอโทษ ฉันคิดว่านายเป็นภาพลวงตา ก็เลยไม่ได้ตอบ ขอโทษจริงๆ ฉันอยู่คนเดียว ฉันคิดว่าฉันต้องตายที่นี่แล้ว มาอยู่ได้ยังไงอะ เออ จริงสิ เธอหิวไหมอะ ฉันมีน้ำกับอาหารด้วยอะ เฮ้ย ขอบคุณนะ เออ เธอดูไม่เหมือนคนที่จะมาเดินแถวนี้ได้เลยนี่นะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ แต่ที่เข้ามาในนี้ก็เพราะว่าหนีซอมบี้ เอ้ย พวกเรา ยังมีคนอื่นอีกเหรอ <laughs> เอ้ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะ ไม่สบายตรงไหนอะ เอ้ย ฉันหนาว ฉันหนาว เอ้ย ขอกอดหน่อยได้ไหม เอ้ย แต่ว่าเราไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นานนะ ฉันมีภารกิจอื่นอีกต้องทำ ขอโทษ ฉันไม่เคยเจอคนมานานมากแล้ว ฉันแค่อยากได้ความอบอุ่น แค่แป๊บเดียวได้ไหม เออ ก็ได้ เอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณที่นายมา ฉันอยู่คนเดียวมานานแล้ว เออ แล้วรอดได้ไงวะ เอ้ย ทำอะไรของเธอเนี่ย มันจะกินเลือดกูหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ฉันชอบนาย เป็นแฟนกันไหม เฮ้อ อะไรวะ